เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมฮะ ช่องโบโบเนี่ยครับ
อะฮะ
คือวันที่เขาประกาศว่าจะเปลี่ยน SCB เป็นยานแม่ยาน เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยฮะ ราคากระโดดครับ
รุ่งเช้าอีกวัน อืม ต้องรุ่งเช้าอีกวันใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
เขา เขาประกาศวันหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วอีกวันหนึ่งก็คือกระโดดเลย ใช่ ครับ
ใช่ครับ แล้วกระโดดครับ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวนะฮะ ขอโทษทีผม อันนี้ไอ้ตัวเครื่องมือผมหายไป
เนี่ยมีคำถามเตรียมถามคุณเจด้วยแหละ
ผมขึ้นผม จะถามว่าขึ้นยานแม่ทันไหมใช่ไหม?
อืม
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวนะครับ ผมขอเปลี่ยนผมขอเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ผมขึ้นไม่ทัน <chuckles>
คุณเกียรติไม่ได้ขึ้นเหรอ
ฉากนิดนึงครับ
ผมขึ้นไม่ทัน <chuckles>
อ๋อเหรอนึกว่าได้นึกว่าขึ้นอะท็อ
อ่ะ ผมขอเปลี่ยนฉากเป็น
เออ
ปแม่เนี่ย
ไอ้วันไอ้วันไอ้วันที่เขาขึ้นยานแม่กันน่ะ
นี่แล้วกัน
ผมมีติดงานอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ ไม่ได้เข้าอะ ผมไม่ได้เข้าก็ไม่
อ๋อ
อะฮะ
เป็นไรครับ เออครับแต่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อะฮะดีแล้วล่ะครับไม่
อืม
ไม่ขึ้นวันนั้นน่ะดีแล้วครับ <chuckles>
แต่แต่คนเปิดกราฟตอนนี้ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าขึ้นยานแม่นะคะ
อ่า ผมจะให้ดู <laughs> อย่างนี้ครับ ผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ วัน วันที่เขาประกาศนะครับ ราคากระโดด กระโดดยังไงครับ อ่ะ เราลองดูนะ ดูนะครับ เนี่ยฮะ นี่ นี่คือแนวต้านของตัว SCB นะครับ ที่ที่
อือฮึ
เอ่อ ไฮ ตรงนี้นะครับ แล้วเห็นไหมครับ วันที่ประกาศปุ๊บ มันกระโดดข้ามแนวต้านนี้ไปเลยนะครับ
อื
อันผมเอาเส้นนี้ออกก่อน
ม
เดี๋ยวเส้นนี้ก็มีความหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ดูมันมาจากไหน อ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ ราคากระโดด ตูม จาก หนึ่งร้อยสิบสาม ขึ้นไปนู่นเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็นไฮตรงนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าสังเกตเห็นอะไรไหมครับ หลังจากที่ อ่า ทุกคนแบบตื่นเต้น แล้วก็รับข่าวกันเรียบร้อยแล้วว่า โอ้โห SCB จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ transform ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ค่อยๆโรยลงมาครับ
อือฮึ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ลง
อืม
ลงมาเยอะนะครับ จากที่ ไฮ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เองนะครับ
อืม
นะฮะ ก็ที่บอกคุณเกียรติว่าเออดีแล้วล่ะที่ไม่กระโดดเข้าไปวันนั้น
<chuckles>
<chuckles> นะครับ เหตุผลมันก็คือมันไม่มีเหตุผลหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นความเขาเรียกอะไรอะ ความโลภ ความกลัว
อืม
ความ
อืม
ตกใจ ความอะไรต่างๆเนี่ยของคนที่อยู่ในตลาดนะครับ
อือฮึ
ซึ่ง ซึ่งมันจะเกิดแบบนี้เสมอ และที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ ยิ่งมีความตื่นเต้น มีความโลภมากเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ทุกคนในตลาดก็พร้อมใจที่จะซื้อในราคาที่แพง มันเลยเกิดการเปิดช่องอย่างเงี้ยครับ ที่เขาเรียกว่า แก็ป ครับ
อืม
อ่าเรามาดูกันนะครับ
ครับ
วันนี้ว่า Trading Tips ของวันของเราวันนี้นะครับ ก็คือเราจะพูดกันเรื่อง แก็ป ครับ
ครับโอ้เยี่ยมเลยพี่
แม่กำลังจะถามเลยดีเลยค่ะของที่คุณเจเอาเรื่องนี้มาพอดี
อ่ะ อ่ะ ใช่ครับ ก็เป็นเรื่อง แก็ป นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่กราฟของ SCB อีกครั้งหนึ่ง เรามาดูก่อนครับว่า แก็ป เนี่ยครับ มันคืออะไรนะครับ แก็ป ก็คือการ การที่ราคาครับ มันเปิดกระโดดขึ้นไป อย่างที่ SCB อย่างที่เห็นใช่ไหมครับเนี่ยเป็นช่อง ซึ่งปกติเนี่ยราคามันจะวิ่งต่อกันแบบนี้ถูกไหมครับ มันจะเหมือนกับว่าอ้าวอีกวันหนึ่งสมมุติวันนี้
ครับ
สิบ บาทอ่ะพรุ่งนี้ก็เอ่อสิบเอ็ด บาทเสร็จแล้วราคาก็ย่อลงมาที่ สิบ บาทนะซึ่งแปลว่ามันไม่มี gap ถูกไหมครับอ่าแล้วมันก็
ครับ
อืม
ขึ้นต่ออย่างนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเช่นราคา สิบ บาท วันรุ่งขึ้นเปิดไปเลย สิบห้า บาท แล้วไม่ลงมาที่ สิบ บาทอีกเลย อันนี้มันจะเกิด gap ซึ่งเป็นช่องราคานะครับ
อือฮึ
อืม
ครับ
นะฮะ gap เนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชนิดครับอ่านะครับดูอันแบบแรกก่อนนะครับ
อืม
แบบแรกเขาเรียกว่า common gap ครับ common gap เนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็น
ครับ
gap ทั่วๆไปอะครับที่มันที่เราเอ่อเอ่อซื้อขายรายวันที่ผมบอกอย่างสมมติอ่ะเปิดไปสิบอ่ะสิบบาทสมมตินะครับวันหนึ่งเปิดไปสิบเอ็ดบาท วันที่สองที่สามถัดมาเนี่ยราคาก็หล่นกลับมาสิบบาท คือจะมีการกลับมาปิดครับนะฮะเดี๋ยวผม
ครับ
อืม
จะให้ดูตัวอย่าง
อืม
นะอย่างเช่น SCB ก็ได้นะฮะ SCB ก็ได้เนี่ยเราจะเห็นตรงบริเวณแถวๆเนี่ย common gap อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมมตินี่เป็นขาลงด้วยเป็นเป็นช่วงที่มันย่อฐานแม้มันจะมี
ครับ
gap ตรงนี้เห็นนะครับเนี่ย
ขยายหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้ไหมครับตอนนี้เห็นไหมฮะนะจะขยายให้ดูอ่าเนี่ยครับอย่างอย่างตรงเนี้ยครับเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็น
พอดี
common gap ธรรมดาจริงๆจริงๆอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ common gap อันนี้คือเป็น excuse gap ละอ่าซึ่งเดี๋ยวเราพูดกันเดี๋ยวผมให้ดูใหม่อ่า trading range ตรงนี้ก็ได้เนี่ยบริเวณนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นรูเป็นเป็นเป็นช่องว่างนิดนึงนะครับแล้วพอราคามันไต่ไต่ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็จะกลับมาปิดนะเดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อยอ่ะนี่เห็นไหมฮะอ่ะอย่างเงี้ยครับตรงนี้เป็น common gap คือมีการเปิด gap นะครับแล้วราคาใน สามสี่ วันถัดมาเนี่ยก็กลับมาปิดเนี่ยฮะแล้วก็เป็น
อืม
อื
trading range ที่แบบว่าราคาออกไปทางด้านข้างนะครับ
ม ครับ
อ่ะแล้วก็ต่อนะครับอันนี้ common gap นะครับถัดมาซึ่งซึ่งโอกาสปิดของ common gap เนี่ยเรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมีการเปิด gap ปุ๊บเนี่ยเราให้ให้เราให้เราสันนิษฐานเลยว่าเดี๋ยวมันจะมาปิดมันเปิดกระโดดนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันมาปิดถ้าเกิดมันไม่มีการซื้อแบบโอ้โหเปิดแล้วขึ้นแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าอ่ะถ้าเปิด
อืม
gap เนี่ยแล้วมันจะขึ้นต่อเป็นยังไงก็คือการเปิด gap แบบ break away gap ครับก็คือ break away gap เป็นยังไงครับก็คือว่ามีการเปิด
ครับ
gap ผ่านแนวต้านของราคาซึ่งอันเนี้ยก็เกิดขึ้นเหมือนกันกับ SCB นะครับในวันที่ เอ่อวันที่มีการประกาศข่าวเห็นไหมครับใช่
ที่งานแม่มา ค่ะ
นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะที่มันการผ่านแนวต้านของราคานี่คือการ break away gap นะครับซึ่งราคาที่ลงมาเนี่ยครับ จะลงมาปิดก็ได้นะครับ หรือไม่ปิดก็ได้
อืม
นะครับอาจจะลงมาใกล้ๆปิดแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ได้นะครับถ้าอันนี้เป็น
อือฮึ
break away gap นะครับแต่ว่าก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันเพราะว่าเอ่อเมื่อเรามาดูในภาพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้เป็น
อือฮึ ครับ
time frame day นะ เรามาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นของ ขอโทษที กลายเป็น SCB ของของประเทศอื่นละ อ่า นะครับอ่าลองดูนะครับ ลองดูนะครับตัว SCB เนี่ยนะครับนี่คือยอดเดิมของเขานะประมาณสองร้อยนะครับ เราลากเส้น trend line นะครับ นะฮะ เป็นเส้นกดนะครับ ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่าอันนี้เป็นเส้น trend line นะครับราคาก็คือวันนั้นนะครับช่วงเวลานั้นนี่คืออ่า time frame week นะฮะ ราคามันเบรกขึ้นไปครับ นะฮะข้อที่หนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
เนี่ยก็คือวันนั้นนะครับวันที่มันเบรกราคาตรงบริเวณนี้เราเปิด gap แต่นี่ time time frame week เราจะไม่เห็น gap นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วดูครับเกิดอะไรขึ้นคุณแก้วเห็นไหม นี่คุณแก้วอาจจะพอรู้ว่าเอ่อราคาเมื่อผ่านแนวต้าน นะครับไปแล้วแนวต้านเนี้ยครับเส้นเนี้ย จะกลายเป็นแนวรับครับแล้วดูครับ
แนวรับอืม
ราคาลงมาแปะตรงแนวรับแล้วเห็นไหม อ่า
ค่ะ
เนี่ยโลตรงเนี้ยนะครับนะเริ่มมาแตะละซึ่งมันจะหยุดตรงบริเวณนี้ก็ได้นะนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นต่อได้นะครับหรือนะครับลงมาอีกแล้วก็อาจจะทำโลตรงนี้แล้วกลับมาปิดแถวๆนี้ได้อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับของการที่ราคาเบรกขึ้นไปนะครับเรามาดูที่ตรง
อืม อือฮึ อือฮึ
time frame day ครับ นะฮะราคาก็ลงมาเห็นไหมครับเนี่ยใกล้ๆเส้นนี้ละเส้นแนวต้านนี้ละแต่ว่าทำไมเหรอครับ
อืม
นี่ก็ถือเป็นแนวต้านอันหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเป็นแนวต้านแนว horizontal line อันนั้นเป็น trend line นะครับอันนี้เป็น horizontal line นะครับซึ่งก็เป็นแนวต้านอันหนึ่งแล้วก็เป็นแนวที่เขาเบรกขึ้นไปนะครับรวมทั้งนะครับ แนวต้านทาง Fibonacci นะฮะ ก็เกิดที่ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ
อืม
ที่เส้นเดียวกันเลยสีแดงๆเห็นไหมฮะ
อืม อืม
นะฮะ
เป็น
เหลือง ๆ นี่เนาะ ครับ ๆ
อ่าฉะนั้นก็มีมีโอกาสนะครับสมมติว่าถ้าสมมติถ้าใครกำลังคิดว่าอยากจะลงทุนก็ลองดูครับลองลองลองติดตามดูว่าราคาที่มันลงมาเนี่ยเราควรจะเลือกที่จะไปลงทุน SCB ที่บริเวณไหนดีในช่วง range ประมาณแถวๆนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
ผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับพูดถึง Fibonacci ไปแล้วก็อาจจะนอกเรื่องของ gap นิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่า SCB เนี่ยราคาที่พุ่งขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็ เนี่ยฮะ มันเกิดมันเกิดเป็นแนวต้านอันหนึ่งนะครับก็คือ Fibonacci ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เจอแนวเนี้ยราคาทำ high ก็ไปก็จริงอ่ะแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยมาปิดต่ำกว่า นะครับแนว Fibonacci ที่เป็น
อืม
target แล้วราคาก็หล่นหล่นหล่นลงมาเลยนะครับก็เลยเกิด
อือฮึ อือฮึ
แนวรับอีกอันหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นชุดเดียวกันเลยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเป็นชุดของของหลายๆเครื่องมือนะ นะครับซึ่งโซนตรงนี้แหละครับเป็นโซนที่น่าสนใจของ SCB นะครับที่จะย่อตัวลงมานะครับสำหรับนักลงทุน นะครับโซนบริเวณนี้แหละครับ นะฮะอ่ะเรากลับมาที่เรื่อง gap กันต่อนะครับ gap ที่สาม
ครับ
นะครับก็คือ